พี่น้องท้องถิ่นทั่วประเทศที่รักทุกท่านครับ วันพุธที่ 29 ที่จะถึงนี้นะครับพรบเกี่ยวกับการยกเลิก2วาระของพวกเรานะครับที่เราได้ติดตามติดมาหลายปีครับจะเข้าสภาอีกครั้งหนึ่งซึ่งการเข้าสภาครั้งนี้นะครับจะเป็นการยกมือเพื่อตราออกมาเป็นพรบประกาศให้ใช้นะครับดังนั้นจึงเรียนไปยังท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนายกเทศมนตรี ทั่วประเทศนะครับได้ไปประสานงานกับสสในพื้นที่ของท่านนะครับให้เข้าประชุมโดยพร้อมเพรียงกันนะครับเพราะเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับและก็เรียนไปยังท่านสสพรรคการเมืองทุกพรรคการเมืองครับนะก็ขอความกรุณาครับให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับเพราะว่าเรื่องนี้ครับทางท้องถิ่น ทั่วประเทศโดยเฉพาะ3สมาคมนะครับได้ยื่นหนังสือนะครับ หลายปีแล้วครับเพิ่งจะออกดอกออกผลแล้วแต่ตอนนี้ ถึงเวลาสุดท้ายแล้วท้ายสุดแล้วนะครับขอให้ท่านได้เข้าประชุมพร้อมเพรียงกันและยกมืออย่างพร้อมเพรียงกันนะครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆของท้องถิ่นนะครับท้องถิ่นให้ความสำคัญ ทุกพรบของรัฐบาลที่เสนอทุกสสที่เสนอครับแต่เมื่อเป็นเรื่องของท้องถิ่นขอความกรุณาของท่านครับได้ให้ความสำคัญของเราบ้างครับด้วยความปรารถนาดีจาก รองศาสตราจารย์ดร.วิรศักดิ์ ห้าด่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามนายกสมาคมอบต.แห่งประเทศไทยครับฝากไว้ด้วยครับขอบพระคุณมากครับ